ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลนาคำไฮ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ปัจจุบันบริหารงานโดย นายกมลบุญจันทร์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา มีวิธีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตาม สิบห้า จุดเน้น ดังนี้ค่ะ
โรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และคิดเลขเร็ว ที่ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน และมี Best Practice ที่ดี ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดี ทั้งในด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์
ห้องเรียนปฐมวัยมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมทุกประสบการณ์ ส่งผลให้ผู้เรียนในระดับปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยครบทั้งสี่ด้าน
โรงเรียนของเราพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานหลักสูตรและงานวิชาการของโรงเรียน ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ดี นำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ
โรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลาย อีกทั้งมีแหล่งสืบค้นข้อมูลที่ดีและทันสมัย ส่งผลให้นักเรียนของเรามีนิสัยรักการอ่าน สามารถอ่านคิดวิเคราะห์เขียน นำเสนอชิ้นงานของตนเองได้
โรงเรียนของเรามีระบบ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที ควบคุมทุกระดับชั้น รวมถึงมีครูผู้ดูแลระบบที่ทันต่อเทคโนโลยี ส่งผลให้แต่ละระดับชั้นเรียนมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์หลากหลายด้าน
การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ครูผู้สอนทุกระดับชั้น มีเทคนิคการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อรายวิชาภาษาอังกฤษ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เรียน Repeat after me. I want to be an actor. Very good.
โรงเรียนของเรามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบัน มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งมีการจัดทำแผนรายบุคคล ให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เรามีปฏิทินการนิเทศภายในอย่างชัดเจน ครูทุกคนได้รับการนิเทศ มีการบันทึกผลการนิเทศอย่างเป็นปัจจุบัน ทำให้ครูสามารถนำผลการนิเทศไปปรับใช้ในกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างดีเยี่ยม
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการตามแนวทาง ยี่สิบเก้า ประการของโรงเรียนวิถีพุทธ นักเรียนปฏิบัติตนตามกรอบแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ ทำให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม
โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา มีกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน อีกทั้งยังสร้างเครือข่ายกับภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสำเร็จในการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน
โรงเรียนของเรามีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ครูประจำชั้นออกติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกด้าน
โรงเรียนของเรามีกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ ถอดบทเรียนพร้อมนำเสนอได้
โรงเรียนของเราดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีตามโครงสร้างและแผนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีทักษะและประสบการณ์ครบทุกด้าน ตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีค่ะ
กองตรง นนทยาหัด
โรงเรียนของเรานะคะ มีมาตรการป้องกันดูแลนักเรียน อีกทั้งยังมีกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ส่งผลให้นักเรียนของเรามีพฤติกรรมปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
เรามีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ครบทุกด้าน และมีชิ้นงานที่สามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพได้
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือวิธีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนของเรามีความรู้คู่คุณธรรม และนำเทคโนโลยีสำหรับโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ